ดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ test การ์ดจอ 1060 galax 3 จิกตัวที่ 2 นะคะ ลูกค้า Lazada นะคะ ตัวนี้ SN จะเป็นอันนี้นะคะ มาดูใน Windows นะคะ GPU Z มองเห็นเป็น 1060 3 จิกนะคะ ตัวนี้ 3 จิกเนาะ เดี๋ยวเรามา test ฟลูมาร์กกันค่ะ ที่ความละเอียด 1080 ที่
แปะไปแปะหน้าไม่ได้อย่างนี้ มา มันเด้งหน้า
ไม่เป็นไรปล่อยวางยังไม่ต้องปริ้นรอก่อน
มันเด้งหน้ามาแล้วพอมันเด้งเสร็จพอมันโหลดเสร็จมันก็เด้งออกเลย
ปล่อยวางก่อน ระบบมันอาจจะมีปัญหา หรือไม่ก็เน็ตเรา
งั้นปล่อยอันนี้ไว้ก่อนนะ ไปดูของเรา
นี่หยกต้องแพ็คอันนี้กล่องหนึ่งเนอะ Lazada เสร็จแล้วนะคะ ภาพไม่กระตุกนะคะ ไม่มีดับเครื่องไม่ดับนะคะ ความร้อนอยู่ที่ 60 องศาผ่านนะคะ